เอาละครับ ตัวอย่างหนังไทยที่น่าดูอีกหนึ่งเรื่องมาแล้วนะฮะ ชื่อว่าแดงพระโขนงนะฮะอ่ะ
พ่อจ๋า แม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมเนี่ย
อ่ามาแล้วแดงพระโขนงนะฮะเสื้อแดงมาเลยโอ้
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา
อุ้ย
ถ้าไอ้แดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
อ่าไม่เป็นไร
ทำไมไอ้แดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะช่วงนี้มึงมองมองค้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ อีกเช้าอ่ะเมื่อไหร่นะเนื้อคู่ของกูจะมา
อ่ะ คำหนึ่ง
เผ็ดนะสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้
มันจะมีความเป็นหนังเด็กๆน่ารักน่ารักอยู่นะเออ
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
จะเข้าไปแดกศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง ไหน
อุ้ย
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้กูกลัว
ไอ้แดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอ้แดงมันเป็นผี ผี ผี ผี
เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกูมึงลองก้มแล้วลองขามึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใครโย่
มีโย่ด้วยเว้ย
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดงเพราะว่าแดงเป็นผี
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมาไอ้หยาบช้าไอ้สามันไอ้จานสังกะสี
กูอยู่ของกูดีๆคราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักครา
รุ่นลูกก็มาเว้ย
อยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิถ้าแดงไม่ใช่คนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
ผีน้อย
พวกเรา
ดิน
น้ำลม
ไฟ
เฮ้ย โอ้แดงพระโขนงนะฮะ
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
พวกเราจะรักกันจนวันตายโอ้
ไอ้ไข่พ่อมึงสินี่ไอ้แดง
<laughs> มีการล้อเลียนไอ้ไข่ด้วยนะฮะ โอ้ my god โอ้ มาปลายเดือนนี้นะฮะสามสิบเอ็ดมีนาคมผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมี โอเค อ่าพี่มากพระโขนงแม่นาคพระโขนงแล้วก็มีพี่นาคอีกอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะคล้ายๆกันอารมณ์แบบนักๆมากๆเนี่ยนะฮะพอมาเป็นรุ่นของ generation ลูกเนี่ยเป็นแดงเนี่ยก็รู้สึกว่าเออตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกเฉยๆนะพอดูชื่อแต่เราก็แอบชอบไอเดียนะว่าแบบโหมันจะมาขยายเป็นหนังทั้งเรื่องเลยเหรอจากแดงที่แบบว่า <laughs> ในพี่มากพระโขนงเราก็จะรู้สึกว่าแบบที่มี quote แบบแดงยังจำเป็นอยู่ไหมแล้วก็จะโยนลงจากเรืออะไรเงี้ยเออนะฮะเป็นลูกของแม่นาคใช่ไหมแล้วก็รู้อยู่แค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้แบบได้ได้เห็นว่าแดงเป็นเด็กแดงวิ่งเล่นแดงมีเพื่อนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะยิ่งมันจะมาขยี้เรื่องของประเด็นแบบเพื่อนเป็นกับเพื่อนตายอ่ะเออจะเป็นเพื่อนกันจริงๆได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจมากผู้กำกับเรื่องนี้ก็คือเอ็กซ์วัชรพงศ์แล้วก็แจ็คแฟนฉันนะฮะซึ่งผมดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นแฟนฉันอยู่นะที่เอามาอยู่ใน background ของความเป็นแบบจักรวาลพี่มากแม่นาคอะไรเนี่ยนะฮะเออก็ รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเออน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะสำหรับผมเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกแบบอยากดูกันหรือเปล่านะฮะถ้าอยากดูกันก็มาเม้นต์กันหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่า mood tone งานสร้างรวมถึงนักแสดงที่รับบทนำโดยน้องเมลิกก็น่ารักดีนะฮะอาจจะดูฝรั่งไปนิดนึงแต่ว่าถ้ามาริโอสามารถเล่นเป็นพี่มาร์คได้เนี่ยผมว่าน้องเมลิกก็น่าจะไม่มีปัญหาเช่นกันนะฮะเพราะว่าด้วยฝีมือการแสดงเนี่ยถือว่าน้องผ่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นไอวันเฉลิมมาก่อนใช่ไหมเออเป็นไอวันตอนเด็กสุดนะฮะก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูในโรงภาพยนตร์เลยครับผมก็เป็นของบั้งไฟบวก M Picture นะฮะอ่ะไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับขออ่าเชียร์ให้หนังประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนใครที่ชอบ reaction หรือว่าชอบติดตามคลิปของผมนะฮะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังมารีวิว react หนังนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube แล้วก็ Big Napat ใน TikTok นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ